บ้าเอ้ยใครวะ
โอเคครับก็ขอสวัสดีน้องชาว Free Fire ครับผมนะรู้ไหมวันนี้วันอะไรวันนี้เป็นวันเสียตังค์โลกครับผมนะนี่ครับผม top up อาณาจักร อะไรเนี่ยอาณาจักรเรืองรองครับผมเมื่อเติมครบ99ได้กระเป๋า199ได้เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรเขา แบบคนอิสลามชอบใส่กันนะครับผมมันเลสอะไรสักอย่างอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษนะแล้วก็ได้มีดด้วยครับผมนะเฮ้ยมีดทองนี้พี่น่าจะมีแล้วนะก็เดี๋ยวเราจะเอาแค่ ไม่ต้องสุดก็ได้ครับผมนะจริงๆเราอาจจะเอาแค่หมวกก็พอแล้วผมนะแล้วก็จะไปแกล้งคนด้วยครับผมนะเฮ้ยอันนี้มังสิโส เฮ้ยกลับมาแล้วเหรออันนี้นี่บอกเลยว่ากิจกรรมเนี่ยพี่พลาดมากเลยครับเมื่อวานก็ เล่นในมือถือไงแล้วมือถือเน็ตมันกระตุกกระตุกไงน้องๆคือแบบพี่ปัดไปโดน ไอวอลครับผมนะเดี๋ยวเข้าไปดูเอ้ยนี่อะไรอะสกายเม็กอะไรเนี่ยเฮ้ย อาร์มมีแขนพิเศษด้วยเอ้ยน่าสนใจนะเนี่ยเดี๋ยวพี่เข้าให้กิจกรรมนี้ให้ดูครับผมทุกคนนะคือเมื่อวานเว้ยพี่ปัดไปโดนไอวอลเว้ยจริงๆพี่จะเอาชุดอันนั้นน่ะคือพี่พลาดชุดไปเลยนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จะมาลองเติมให้ดูก่อนครับว่า เติมวันนี้ได้อะไรบ้างดูนะนี่ได้ผ้าปิดหัวอะไรก็ไม่รู้แล้วก็กระเป๋า มาเชเต้ครับผมเดอะโกครับผมนะก็คือเติมอีก20 บาทก็ได้ใช่ปะโอเคมาเดี๋ยวเรา ไว้ค่อยเติมแล้วกันเนาะโอเคเราไปแกล้งคนกันดีกว่าครับน้องๆ โอเคครับเรามาแกล้งช่องนี้กันบ้างดีกว่าครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับน้องๆ ก็เดี๋ยวเราจะคือเราไม่เคยแกล้งคนนี้ไงเราจะแกล้งแบบ เขาตอนที่เขายังไม่ได้เล่นแล้วกันเขาเหมือนเขาจะลง stream แล้วทุกคนโอเคมาเดี๋ยวไปฟังเสียงกันพร้อมๆกันดีกว่า
แล้วก็ทุกอย่างโอเค
อ้าว
เอ้ยไอ้จุน นี่เฮ้ย
อ้าว
เอ้าเฮ้ยเปิดพัดลมให้กูอีก
อ้าว
โอ้แมวนี่มันรู้มากจริงเฮ้ย แมวชนิดนี้อะ
แน่นอนจริง นี่ครับกระเป๋าเข้าตัวนะฮะนี่ ดูสิ
เราต้องไปสร้างสัมพันธไมตรีกับเพจอื่นนิดนึงแล้วกันนะครับ
เป็นไง
เราจะไปเพจผู้หญิงหรือเพจผู้ชายครับ
อ้าว ทำไมเงียบเลย เกมดีเลยเปล่ากี่พันปี อ้าวเกมขัดข้อง
อันนี้ผมถามลูกเพจอะ เฮ้ย ใครเติมมาวะ เฮ้ย ใครเติมมาวะ
อุ้ย ทีมเขาน่าจะกระตุกหรือเน็ตพี่ไม่ดี เน็ตพี่น่าจะไม่ดีนะครับทุกคน
กำลังจะไปเพจคนอื่นเลยนะแต่ก็มีคนเติมเพจมาก็ดีเลยนะครับหนูอยากขึ้นแดงเดี๋ยวหนูเจอกันนะครับ ขอบคุณมากครับ น่าจะเป็นไอ้ปัสละมั้ง ดีละเติมมาดีแล้ว
โอเคครับเรามาแกล้งช่องนี้กันเห็นเขาทำกิจกรรมอะไรอยู่ก็ไม่รู้ใน stream นะครับผมนะ เรามาดูนะเป็นยังไงนะขอเข้าดูUID ก่อนก็น่าจะยังไม่ได้ เติมนะคนนี้
ยืนอยู่เฉยๆแบบนี้ เอ้า เอ้า ใครส่งอะไรให้อีกแล้ว อย่าพึ่งสิครับ
โอเคครับเรามาแกล้งน้องคอมแพคกันต่อดีกว่านะเฮ้ยมีมือไฟด้วยครับผมโอ้โหโคตรเท่เลยครับผมนะเดี๋ยวไปดู stream นะว่าทำอะไรอยู่นะ ให้ยังไม่เจอคนหรอ เจอคนแล้วค่อยแกล้งแล้วกัน
ใครที่เพิ่งเข้ามาช่วยกดแชร์แล้วก็ติดตามด้วย
กดแชร์กดติดตามด้วยนะ
วันนี้วันเสาร์
เฮ้ยเรายังไม่ได้แชร์เลยว่ะแชร์ซะหน่อย เติมไปกลุ่ม
ไม่มีใครเข้าดินมาแล้ว
กลุ่มนี้แล้วกันรักหมีโอเคแชร์แล้วนะโอเคแกล้งก่อนแกล้งต้องแชร์ก่อน
จบแล้ว กินข้าวก่อนนะโอเคครับไปแล้ว
เฮ้ยบอกมีตัวแล้วผมต้องแกล้งแล้ว อะไรเงี้ย
อ๋อจบแล้วผมโดนตุ๋ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ผมมีข้าวหอมไปแล้ว
ของเข้าแล้ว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 อ้าวโอ้โหตายก่อน อะไรผิดเวลาผิดเวลา
คุณหมอครับผมโดนตุ๋ยครับคุณหมอ ตกใจหมดเลยโอ้ สะดุ้งหมดเลยโอ้
นะต้องเอาใหม่
เมื่อกี้อะไรเด้งขึ้นน่ะ แรงได้แล้วอ่ะครับอยู่เล้งเดะเอ้ยไม่ใช่อ่านไปแล้ว มีตัว แป้งแป้งเจ็บ แป้งแป้ง
อ๋อตายอีกแล้วแกล้งผิดเวลาอีกแล้วทุกคน
เกือบโดนพี่โอมลาดแล้วไง
โอ้โห
เฮ้ยใจเย็นพี่ อย่าเพิ่งเติมให้เยอะก็ได้เดี๋ยวตังค์พี่หมด
โอเคครับเดี๋ยวเรามาแกล้งแรงแกนกันบ้างว่าตอนนี้แรงแกนกันนั่ง stream อยู่ครับผมนะตอนนี้เขานั่งเก็บแรงอยู่นะก็ เป็นร้อยใครวะช่องอะไรช่องเมมโมรี่นั่นเองครับผมนะไม่ใช่ใครเลยครับแรงแกนหมื่นกว่าแต้มนะว่าดูได้ว่าเขาจะมีปฏิกิริยาไงบ้างนะผมก็ไม่เคยแกล้งแรงแกนมาก่อนเลยนะใช่ปะเนี่ยกระเป๋าเข้าแล้วกระเป๋าเข้าแล้วไปดูใน stream พร้อมๆกันนะทุกคนฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง
ซีซั่นหน้าจะขึ้นแดงแล้วครับโอเคครับ
เอ้าเขายังไม่ได้บวกนี่หว่ารีบแกล้งทำไมเนี่ยโห
สู้ๆนะครับ
ลืมดูเลยว่าเขายังไม่เจอคน
เอ้า อะไรเนี่ย เอ้า ใครเติมให้ผมเนี่ยฮัลโหลเอ้า
จริงมีลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ย
เอ้า เอ้าใครเติมมาใครเติมมาแค่เติมมาตอนนี้ดิเออเอ้ยแต่ดีนะที่เขาไม่ได้เติมตอนเราบวกอะ
โอเคครับเรามาแกล้งช่องนี้กันดีกว่าเราจะดูว่า reaction เขาจะเป็นไงเพราะว่าผมเห็นตรงผมเขาแล้วแบบน่าจะแบบยอดนะครับผมนะน่าจะกวนๆอยู่นะช่องชื่อว่า FMP TV นะ ตอนนี้กระเป๋าเข้าจอแล้วกระเป๋าเข้าตัวละครแล้วนะดูในจอพร้อมกัน เห็นเขาเหมือนเครื่องตัดหญ้าอยู่ป่ะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเขามีหัวร้อนด้วยครับทุกคน
ไอ้บ้าอะไรเข้ามาวะ
มีหัวร้อนนิดนึงนิดนึงเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องต่อเนื่องต้องต่อเนื่องต้องต่อเนื่อง ต้องต่อเนื่องต้องต่อเนื่องเขาหัวร้อนเขากำลังหัวร้อน กำลังหัวร้อนเขากำลังหัวร้อน เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยคนนี้มีเฮ้ยเอ้าโถ่เอ้ยตายก่อน
ไอ้บ้าเอ้ยตะกี้อะไรเข้าวะใครเติมตังค์ให้กูวะ โอ้โห
เฮ้ยเรา
เติมไม่ดูเวลาเลย
อุ้ย งั้นเติมเวลาใหม่
เอา ไอ้บ้าเอ้ยเติมไม่ดูเวลาเลย
เวลา
เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยใครวะ ใครวะกูยิ่งใจเสียอยู่ โอ้โหไอ้บ้าดีกูไม่แตก
โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับคลิปแกล้งคนนะผมเรามาดูกิจกรรม กันต่อเลยจ้าครับผมนะว่าผมยังไม่ได้เข้ามาดูเลยว่ามันมีอะไรมาบ้างนะก็ ยังไม่ได้เล่นให้ดูด้วยก่อนนี้มีจะคง ก็ตังค์หมดแล้วครับไปแกล้งคนอื่นหมดครับก็ ไม่มีตังค์เติมนะอันนี้คือกิจกรรมคารุจุดเดือดนั่นเองครับผมเมื่อเราฆ่าคนครบ2ก็ได้ตังค์400เมื่อนี่6ครั้งได้ตาล่าสังหาร12ได้ skin ลูกซอง ไฟเฮ้ยเปิดเลย24ชั่วโมงอ่ะใส่ไปก่อนเท่ดีก็ถ้า20คนจะได้ตั๋ว Diamond Royale 2ใบถ้า40คนสังหาร10คนใน1เกมเฮ้ยยากเหมือนกันนะ1เกมนั้นได้โหมดถาวรโคตรเท่เลยนะเนี่ยถ้าใครทำได้ก็เจ๋งเลยนะก็แนะนำให้เอาไอดีสมัครใหม่หรือเพื่อนตั๋วออกเพื่อนมาเล่นก็ได้ครับผมนะก็จะเจอบอทนั่นเองครับผมมาก็เดี๋ยวไปดูซิว่ามันมีอะไรอีก อันนี้ก็น่าจะนานแล้วนะผมนะอันนี้ก็ เฮ้ยอันนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ ของหมดไม่ใช่หรอเฮ้ยมีเปล่า อ๋อแว่นอย่างเดียวอ๋ออันนี้ของหมดถ้าซื้อแว่นอย่างเดียวก็ได้นะแต่ว่าอันนี้มันของหมดอ่ะโอ้โหอันนี้หมดอ่ะทุกคน นี่ซื้ออย่างเดียวได้ไหมเฮ้ยซื้อได้นะครับผมในราคา แต่เมื่อระบุไซส์สินค้าแล้วจะไม่สามารถแก้ไขได้เฮ้ยแว่นอย่างเดียวก็เฟี้ยวได้เฮ้ยก็ถ้าใครอยากได้แว่นก็มาซื้อซะนะคือแว่นอย่างเดียวก็เท่เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าจะหมดเมื่อไหร่เหมือนกันนะก็ ซื้อซะนะคิดว่าแว่นมันก็เท่ดีนะเออเราซื้อแว่นอย่างเดียวก็ได้เสื้อไม่ได้แล้วก็ซื้อแว่นอย่างเดียวเลือกสินค้า ไปจัดไป อ่ะใส่เลยอ่ะไป อ๋อของที่อยู่ของพี่เนี่ยน้อง ซื้อแล้วผมนะซื้อแล้วโอเคไป ก็ใครที่อยากซื้อแว่นเดียวก็ได้ผมนะจะบอกนะเป็นแว่นอะไรอ่ะแว่นในเกมหรือว่า แว่นจริงๆดูแล้วเหมือนจะเป็นแว่นจริงๆแบบเขาส่งมาเห็นป่ะเมื่อกี้เหมือนเขาส่งมาที่อยู่บ้านพี่นะเว้ยใครใจดีก็ส่งของมาบ้านพี่ได้อย่าส่งระเบิดมาก็พอมาเรามาดูกิจกรรมนี้กันต่อดีกว่า ควีนตัวแม่ก็อย่างที่บอกครับผมพี่เลือกผิดไปครับผมนะพี่นึกว่าชุดเนี่ยมันเหมือนกับชุดในเขาเรียกว่าอะไรตู้เนี่ยครับผมนะ พี่ก็มองผิดครับตอนนั้นพี่ตาไม่ดีไงสายตามันตาถ่วงพี่นึกว่าเป็นชุดผู้หญิงอันนี้ครับผมนะสีมันคล้ายๆกันครับไม่นึกว่าจะเป็นชุดใหม่นะก็พลาดไปครับผมนะก็ดันไปเอา ไอซ์วอลมาครับผมนะโหนี่ไงซวยเลยครับผมก็ไม่เป็นไรครับเรามาสุ่มเลยเผื่อจะได้ไอซ์วอล เฮ้ยไอซ์วอลดิไอซ์วอลได้คาเปล่าแล้วไอวอลอยู่ในราคา999เลยนะครับผมนะถามว่าคุ้มไหมสำหรับพี่มันก็เท่ดีนะแต่ว่า99เพชรเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นแต่ตั้งเยอะตั้งแยะนะใครที่มี เพชรเหลือก็เอาไปซื้อกันนะผมโอเคแต่ว่าพี่โรไม่เอาแล้วกันนะเพราะว่าถือว่าเป็นการซื้อพลาดไปนะผมนะเพราะว่ามันอดได้ชุดแรนะก็เลยซวยไปเลยผมไม่ได้ของแรเลยนะไอ้นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยยังไม่มานะน่าจะในอนาคตนะก็นี่ครับผม คือไอ้นี่ยังอยู่นะครับผมกิจกรรมนะยังอยู่นะไปได้ครับผมนะ MRT นะจะรู้จักกับ เพชรบุรีป่ะเนี่ยที่เขาบอกเพชรเนี่ยเพชรบุรีครับมีครับผมนะไปซื้อบัตร MRT นะครับผมแล้วก็ได้รับฟรีเจ้าร็อกคูนด้วยนะครับผมนะ โอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีแล้วพี่ก็คงต้องขอตัวลาน้องๆทุกคนไปก่อนนะครับผมนะ อย่างที่เห็นแล้วผมนะก็ เกลือครับผมนะพี่โรสนี่เกลือเลยเนี่ยมังซีโซก็มาเปิดขายอีกครั้งนะ return นะครับผมก็ไปซื้อได้ติดขั้นสูงก็อย่าลืมไปซื้อเล่นนะเนี่ยคือเติมวันนี้คุ้มนะผมได้ทั้งของนี่แล้วก็ได้ทั้งเพชรมาซื้อเล่นกิจกรรมด้วยเห็นไหมครับน้องๆก็ก่อนที่จะจากไปนะก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วสุ่ม skin ปืนซะหน่อย skin ปืน ไม่ค่อยมีใช้เลยอ่ะพี่ชอบเล่น MP ยิงไวๆ ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่า MP ตัวไหนมันดีนะแต่ว่าพี่ชอบ MP ยิงไวไงเดี๋ยวพี่จะลองสุ่ม skin ปืนเล่นซะหน่อยนี่เห็นไหมมันขาด MP ไปลองสัก ลดคูปองก็ไม่ได้ไปจัดไปเผื่อได้ MP ถาวรโอ้โห MP ไม่ออกเลยฮัลโหลโอ้โหได้จากอะไรมาไม่รู้โอ้โห MP มาแค่3 วันเองโอ้ช่างมันแล้วกันเนาะ เฮ้ เกือบเอ้ยสุ่มกล่องนี้บ้างดีกว่ากล่องนี้สุ่มบ้างดีกว่ามา เผื่อได้ของดีเฮ้ยได้หมวกโอ้โห สุ่มให้หมดเลยดีกว่ามั้งไหนก็ไหนได้เพชรมาแล้ว โอ้ไม่คิดจะออกกันเลยเหรออ่ะสุ่มอีกสักทีสิ โอ้ไม่ออกให้ผมนะก็สามารถเอาไปแลกอะไรได้บ้าง นี่ครับผมนะขาดอีกแค่ ละแค่ไม่กี่อันก็แลกชุดแมวได้นะผมนะก็ดีนะเนี่ยเอางั้นแลกอีกสักหน่อยครบให้ครบ100อ่ะ โอ้โหไม่ได้ไม่ครบครับผมนะก็ขาดตั้ง7 point นะไว้พี่มีเพชรพี่จะมาสุ่มต่อกันนะก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปแนวแกล้งคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาน้องทุกคนไปก่อนนะครับผม bye ไปครับผมบ๊ายบายนะครับผมจุ๊บๆนะครับผมสวัสดีฮะ อย่าลืมนะใครที่อยู่กรุงเทพไปงานซะนะครับผมนะความสามารถของแรคคูนมันดีนะแรคคูนเนี่ยตรงนี้เห็นไหมมันลด cooldown skill ลงนะถ้าเวลตันนี่น่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ15%นะลดไปประมาณ7 6 7 วิมั้งของ skill อโลกนะโอเคนะบ๊ายบายนะครับผมจุ๊บๆนะสวัสดีฮะ